สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจ่ารินทร์ ดั๊มเต่งครับ โอ้ สวยแท้คันนี้ สีอะไรเนี่ย สีโกเบ สีโกเบเปิดท้ายนะครับ เผาดันท้ายแถม หูช้างคู่ครับใหญ่ เนี่ยครับ อืมอย่างนี้สวยดี ตัวใหม่ล่าสุดครับแบบนี้ครับ เป็นกระบะ สามมิตรรุ่นใหม่ครับผม ฝาข้างสามมิลครับ กว้างสองเมตรสิบสอง ความยาวเท่าไหร่พี่เปิ้ลเลย น่าจะสามเมตรแปดสิบบ้างเลยยาวมาก ก็พื้นกระบะห้ามิลครับผม อย่างหนานะครับพี่น้อง ก็เงามากครับ ดูครับ พ่นหกรอบเจ็ดรอบครับ อู่สงวนศักดิ์ครับ ครับใครที่ต้องการมองหานะครับ รถดำไม่ใช้งานสวยนะครับ ก็แวะเข้ามาชมได้นะครับ ที่อู่สงวนศักดิ์ครับ ก็รอส่งมอบเยอะนะครับ หลายคันครับตอนนี้ครับ อันนี้เป็นฮีโน่เมกาครับ ฮีโน่เมกา ซีรีส์ห้าร้อยนะครับ เนี่ยครับ ช่างเปิ้ลลูกพี่ใหญ่กำลัง ขัดครับ ส่งวันไหนพี่เปิ้ล พรุ่งนี้นะ อ๋อพรุ่งนี้ครับ สวยมากครับแจ่มมากครับ มาที่เดียวนะครับจบนะครับ ช่างไฟช่างแอร์ ช่างเครื่อง รวมในที่เดียวหมดเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับพี่น้อง ไม่ได้เสียอารมณ์นะครับผม มาที่อู่สวนศักดิ์จบเลย ครับเดี๋ยวจะพาไปดูรถครับรถเข้ามาใหม่เยอะเลย รถเข้ามาใหม่เยอะเลยครับ โอ้คันนี้มาใหม่ ลงมือเช้ามั้งนี่ ฮีโน่เมกา ซีรีส์ห้าร้อยครับคันนี้ ใครที่มองหารถดำไม่ใช้งานนะครับสักคันนะครับก็ แวะเข้ามาชมได้นะครับ ที่อู่สงวนศักดิ์นะครับ โอ้สวยคันนี้สวยมาใหม่ คันนี้มาใหม่ครับพี่น้องครับสวยสวยมากสวยคลิปเลย นี่ดูเองครับ นี่ครับดูเองครับดูเอง ครับดูเองครับพี่น้องสวยไม่สวยดูเองครับ เป็นเครื่องอ๋อ แปด อี แปด อี นี่แคสซี แคสซีเต็มนะครับผม สวยมาก แคสซีเต็มเป๊ะเลย แคสซีเต็มเลยครับ ไม่มีเลี้ยวปลายนะครับผม ก็สวยครับ ฮิโนเมก้าครับถังน้ำมัน หนึ่งร้อยห้าสิบลิตร อ่ะชมมอนะครับใครต้องการหารถดำนะครับผมแนะนำเลยครับมาอู่สงวนศักดิ์ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์นะครับ เปียงท้าย หรือว่า ระบบทุกตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นคอมพวกแอร์พวก เครื่องนะครับ ทางอู่รับประกันให้หมดนะครับ ทางอู่รับประกันให้หมด ผ่านนะครับอู่สงวนศักดิ์ครับ ผ่านนะครับผมจะบอกให้ คันนี้ อีซู โรบอคอปครับสองสี่ศูนย์ ครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ คันนี้แหละครับที่ผมจองไว้ อ่าคันนี้แหละครับ สวยดีครับ สวยมากครับ นี่ครับ เข้าไปดูข้างในครับ แจ่มนะครับ สวยหรูครับ ยังไม่ได้ล้างนะครับล้างแจ่มกว่านี้นะครับ นี่แคสซีสวยเกียร์แห้งครับ เครื่องดีครับ ก็ นี่ครับอีกคันหนึ่งว่างครับเกียวแปดซีสองร้อยสิบครับสวยๆนะครับ คันนั้นก็ จบเมื่อวานนะครับ ผมจบไปแล้วโรบอคอปสองสี่ศูนย์ เนี่ยครับคันนี้ยังว่างยังโสดอยู่นะครับพี่น้อง ถามได้นะครับโทรถามได้นะครับ ที่อู่สวนศักดิ์ครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างในครับ ใครที่มองหาดูคลิปนี้อยู่นะครับใครที่ดูคลิปนี้อยู่ ก็ ชมเลือกชมได้นะครับดูได้นะครับผมจะดูให้ทุกคันเลยนะครับ คันนี้ใหม่คลิปเลย เครื่อง ข้างใน สวย ดูเครื่องครับ เครื่องแห้งครับ โอ้เจ็ดสี่ หนาปึกเลย ครับ มีเยอะนะครับมีหลายคัน ยางไซมิดนะครับ แปดจุดสองห้าคอสิบหกไซมิดครับ เฮียศักดิ์ใช้ยางไซมิดครับ ก็หนาสิบหกชั้นนะครับผม ความหนาสิบหกชั้นนะครับนี่ครับ เนี่ยความหนาของยางครับ ไซมิด ก็ มีเยอะนะครับให้เลือกนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับมี หลายคันมากครับที่เข้ามาใหม่นะครับ ใครต้องการรถดำ ไว้ใช้งานสักคันนะครับผม ก็ เชิญมาจับจองได้นะครับเลือกดูเลือกชมได้นะครับที่อยู่สวนศักดิ์ มีเลือกให้เยอะนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูคันนี้ก่อน ก็จบนะครับมาที่อู่สวนศักดิ์จะจบเลยนะครับเพราะว่า ขนาดผมซื้อรถมานะผมยังไม่จบนะครับพี่น้อง ผมต้องมาซื้อรถที่อู่สวนศักดิ์ครับ นี่ครับมาที่เดียวจบเลยครับไม่ว่าจะเป็นเครื่อง ไม่ว่าจะเป็นพวกเกียร์พวก แอร์นะครับ ก็รับประกันให้หมดนะครับ รับประกันให้หมดครับ นี่ครับคันนี้ก็สดครับ หก เอช เค หก เอช เค หนึ่ง เครื่องสองร้อยสี่สิบครับ เค ซี เรียวปลายนะครับ คันนี้ก็สวยเหมือนกันเนาะ ครับคันนี้สวย นี่คันนี้ติดจองนะครับ คันนี้ติดจองเรียบร้อยแล้ว เครื่องแห้งดีนะ คันนี้ก็ติดจองเรียบร้อยแล้วเป็นฮีโน่เมกาครับ ฮีโน่เมกา ติดจองเรียบร้อยแล้ว เลื่อนช่วงแล้ว รถคัดเกตนะครับ รถอู่สวนศักดิ์คัดเกต นี่ครับ ก็รอทำความสะอาดนิดนึง แคสซีสวยครับ เลื่อนช่วงเรียบร้อยแล้ว เหลือ ประกอบลำนะครับ เดี๋ยวจะพาดูคันนี้ คันนี้มาใหม่ เดี๋ยว อ่ะดูภายในนะครับ อืมสวยดีนะครับสดดี คันนี้ก็สนิมไม่มีนะครับไม่มีสนิมเลย สวยแห้งกริบ เป็นเครื่องเท่าไหร่ หก เอช เค สองสี่ศูนย์ เครื่องใหม่ครับ เครื่องตัวใหม่ล่าสุด เดี๋ยวขออนุญาตเอาเครื่องลงก่อนเอาหัวลงก่อน ดูโดยรอบภายในนะครับยังไม่ทำความสะอาดเลย โอ้สวยดี ก็คันนี้ติดจองเรียบร้อยแล้ว คันนี้ก็ติดจองเรียบร้อยแล้ว ส่วนคันนี้เป็น ฮีโน่เมกานะครับ คันนี้ยังโสดอยู่ครับ สวยดี คันนี้สวยนะครับ มาใหม่เหมือนกัน คันนี้ก็โสดนะครับผม เลือกชมได้นะครับ ดูได้คันนี้ก็ติดจองเรียบร้อยแล้ว เจ็ด อี ครับคันนี้ เจ็ด อี ติดจองเรียบร้อยแล้ว ก็เลื่อนช่วงเรียบร้อยแล้ว รอประกอบนะครับ รอสร้างนะครับ คันนี้เป็นโลคอป หก เอช เค หนึ่ง เลื่อนช่วงเรียบร้อย เรือประกอบ รอประกอบนะครับพี่น้อง ก็รอประกอบ ข้างในสวย สวยกิ๊กเลย ไม่รู้รถใครนะครับติดจองเรียบร้อยแล้วคันนี้จองแล้ว เขามีเจ้าของแล้ว นี่ครับมีเจ้าของเรียบร้อยแล้ว จากหน้าเลดครับ จากหน้าเลด ญี่ปุ่นแก้มเลดไอโทนเลด มาจากญี่ปุ่นเลยนะครับ นี่ครับ ถังน้ำมันนะครับ ร้อยลิตรนะครับ โอ้เงามากเลย เดี๋ยวจะพาดูเครื่องหน่อย เปิดง่ายครับ โอ้คันนี้เปิดง่ายแท้ ดูครับดูโดยรอบครับ ใหม่สวยสดครับ โอ้ตัวนี้ดำ กันความร้อนแผ่นกันความร้อนดำนะครับ เป็น หก เอช เค สองสี่ศูนย์ ตัวเดียวกันของผมครับ เดี๋ยวพาไปดูรอบฝั่งฝั่งนั้นครับ มาที่เดียวจบนะครับ โอ้ แน่นปึ๊กเลยสวย ครับผม สวยมากครับคันนี้ครับ ก็คันนี้ยังโสดนะครับ ฮิโนเมก้าครับแปดสี่เนาะตัวนี้ โอ้คันนี้ก็สดดีสวยดี ก็ใครที่มองหารถดำไม่ใช้งานครับมีกันเยอะนะครับ ถ่ายไม่หมดนะครับวิดีโอนะครับ นี่ครับ ฮิโน่ อันนี้จะห้าห้าห้าดีห้าห้าอีนะครับคันนี้ อันนี้โลครับ สองสี่ศูนย์สองหก เนี่ยคันนี้ก็มาใหม่เหมือนกัน อันนี้ล็อกกี้นะครับ นี่ครับ ล็อกครับไม่มีวันตายครับ ใครที่มองหาล็อกนะครับ ราคาไม่แข็งนะครับ ก็แวะชมได้นะครับคันนี้สวยเหมือนกัน แคทซีสวยเครื่องสวยแห้งกิ๊บเลยครับ เครื่องครับ นี่ครับแคทซีครับดูครับ ครับ ดูนะครับดูนะครับ นี่ครับแคทซีเต็มนะครับเสมอนะครับ เสมอนะครับแคทซีเสมอ ซับล่างบนนะครับแคทซี เดี๋ยวดูลมครับคันนี้กัน โอ้คันนี้ก็สวยดี โอ้ใช้ได้นะครับคันนี้สวยมาก ก็ขอจบคลิปกับ เจ้าร็อกกี้นะครับ เพียงแค่นี้ครับฝากกดตามกดแชร์กด subscribe ให้ช่องจ่ารินทร์ ดั๊มเต่งนะครับสวัสดีครับ ยางไซมิดนะครับ แปดจุดสองห้าคอสิบหกไซมิดครับ เนี่ยสักใช้ยางไซมิดครับ ก็หนาสิบหกชั้นนะครับผม ความหนาสิบหกชั้นนะครับนี่ครับ เนี่ยความหนาของยางครับ ไซมิด ก็ มีเยอะนะครับให้เลือกนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับมี หลายคันมากครับที่เข้ามาใหม่นะครับ ใครต้องการรถดำ ไว้ใช้งานสักคันนะครับผม ก็เชิญมาจับจองได้นะครับเลือกดูเลือกชมได้นะครับที่อยู่สวนศักดิ์ มีเลือกให้เยอะนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูคันนี้ก่อน ก็จบนะครับมาที่อู่สวนศักดิ์จะจบเลยนะครับเพราะว่า ขนาดผมซื้อรถมานะผมยังไม่จบนะครับพี่น้อง ผมต้องมาซื้อรถที่อู่สวนศักดิ์ครับ นี่ครับมาที่เดียวจบเลยครับไม่ว่าจะเป็นเครื่อง ไม่ว่าจะเป็นพวกเกียร์พวก แอร์นะครับ ก็รับประกันให้หมดนะครับ รับประกันให้หมดครับ นี่ครับคันนี้ก็สดครับ หก เอช เค หก เอช เค หนึ่ง เครื่องสองร้อยสี่สิบครับ แคสซีเรียวปลายนะครับ คันนี้ก็สวยเหมือนกันนะ ครับคันนี้สวย นี่คันนี้ติดจองนะครับ คันนี้ติดจองเรียบร้อยแล้ว เครื่องแห้งดีนะ คันนี้ก็ติดจองเรียบร้อยแล้วเป็นฮีโน่เมกาครับ ฮีโน่เมกา ติดจองเรียบร้อยแล้ว เลื่อนช่วงแล้ว รถคัดเกตครับ รถโอสวนสักคัดเกต นี่ครับ ก็รอทำความสะอาดนิดนึง แคสซีสวยครับ เลื่อนช่วงเรียบร้อยแล้ว เหลือ ประกอบลำนะครับ เดี๋ยวจะพาดูคันนี้ คันนี้มาใหม่ เดี๋ยว อ่ะดูภายในนะครับ อืมสวยดีนะครับสดดี คันนี้ก็สนิมไม่มีนะครับไม่มีสนิมเลย สวยแห้งกริบ เป็นเครื่องเท่าไหร่นะ หก เอช เค สองสี่ศูนย์ เครื่องใหม่ครับ เครื่องตัวใหม่ล่าสุด เดี๋ยวขออนุญาตเอาเครื่องลงก่อนเอาหัวลงก่อน ดูโดยรอบภายในนะครับยังไม่ทำความสะอาดเลย โอ้สวยดี ก็คันนี้ติดจองเรียบร้อยแล้ว คันนี้ก็ติดจองเรียบร้อยแล้ว ส่วนคันนี้เป็น ฮีโน่เมกานะครับ คันนี้ยังโสดอยู่ครับ สวยดี คันนี้สวยนะครับ มาใหม่เหมือนกัน คันนี้ก็โสดนะครับผม เลือกชมได้นะครับ ดูได้คันนี้ก็ติดจองเรียบร้อยแล้ว เจ็ด อี ครับคันนี้ เจ็ด อี ติดจองเรียบร้อยแล้ว ก็เลื่อนช่วงเรียบร้อยแล้ว รอประกอบนะครับ รอสร้างนะครับ คันนี้เป็นโลคอป หก เอช เค หนึ่ง เลื่อนช่วงเรียบร้อย รอประกอบ รอประกอบนะครับพี่น้อง ก็รอประกอบ ข้างในสวย สวยกิ๊กเลย ไม่รู้รถใครนะครับติดจองเรียบร้อยแล้วคันนี้จองแล้ว เขามีเจ้าของแล้ว นี่ครับมีเจ้าของเรียบร้อยแล้ว จากหน้าเลดครับ จากหน้าเลด ญี่ปุ่นแก้มเลดไอโทเลด มาจากญี่ปุ่นเลยนะครับ นี่ครับ ถังน้ำมันนะครับ ร้อยลิตรนะครับ โอ้เงามากเลย เดี๋ยวจะพาดูเครื่องหน่อย เปิดง่ายครับ โอ้คันนี้เปิดง่ายแท้ ดูครับดูโดยรอบครับ ใหม่สวยสดครับ โอ้ตัวนี้ดำ กันความร้อนแผ่นกันความร้อนดำนะครับ เป็น หก เอช เค สองสี่ศูนย์ ตัวเดียวกันกับผมครับ เดี๋ยวพาไปดูรอบฟันฟันนั้นครับ มาที่เดียวจบนะครับ โอ้ แน่นปึ๊กเลยสวย ครับผม สวยมากครับคันนี้ครับ ก็คันนี้ยังโสดนะครับ ฮิโนเมก้าแปดซีเนาะตัวนี้ โอ้คันนี้ก็สดดีสวยดี ก็ใครที่มองหารถดำไม่ใช้งานครับมีกันเยอะนะครับ ถ่ายไม่หมดนะครับวิดีโอนะครับ นี่ครับ ฮิโน อันนี้จะห้าห้าห้าดีห้าห้าอีนะครับคันนี้ อันนี้โลครับ สองสี่ศูนย์สองหก นี่คันนี้ก็มาใหม่เหมือนกัน อันนี้ล็อกกี้นะครับ นี่ครับ ล็อกครับไม่มีวันตายนะครับ ใครที่มองหาล็อกนะครับราคาไม่แข็งนะครับ ก็แวะชมได้นะครับคันนี้สวยเหมือนกัน แคทซีสวยเครื่องสวยแห้งกริบเลยครับ เครื่องครับ นี่ครับแคทซีครับดูครับ ครับ ดูนะครับดูนะครับ นี่ครับแคทซีเต็มนะครับเสมอนะครับ เสมอนะครับแคทซีเสมอ ซับล่างบนนะครับแคทซี เดี๋ยวดูลมครับคันนี้กัน โอ้คันนี้ก็สวยดี โอ้ใช้ได้นะครับคันนี้สวยมาก ก็ขอจบคลิปกับ เจ้าร็อกกี้นะครับ เพียงแค่นี้ครับฝากกดตามกดแชร์กด subscribe ให้ช่องจ่ารินทร์ ดั๊มเต่งนะครับสวัสดีครับ